ถ่ายพรีเวดดิ้งกับเพื่อนมา
อ๋อพี่ ครับผม
เป็นตากล้อง
สนุกมากใช่ใช่ก็ได้รับเกียรตินะครับก็ได้รับเกียรติ
เป็นไงบ้าง
คัดเลือกมานะฮะ <laughs> ก็จริงๆมันชวนไปเที่ยวแหละแล้วก็นั่นแหละเป็นคนถ่ายรูปให้ปกติครับผม
แต่เขาอุตส่าห์ชวนคุณไปคุณก็เลย
ก็ไป
ตอบแทนเขาด้วยการปล่อยรูปซะเลย
ปล่อยรูปไหน
ที่เขานอนอยู่แล้วคุณแปะสติกเกอร์
<laughs> ผมไม่ได้แปะนะไปผมส่งให้ยาย่าเป็นคนแปะสติกเกอร์ครับไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมไปสัมภาษณ์ยาย่าได้เลย
อ๋อ แปลว่าคุณส่งให้ยาย่าดูก่อน
ใช่เอาไปแล้วเขาก็ไป
แต่ อ๋อ
อ๋อแล้วกลับมาโอเค
เรียกว่ารูปนี้ผ่านรูปแล้วใช่ไหมถึงจะลงได้
ผ่านพูฟจากยาย่าแล้วใช่ใช่
เขาบอกว่าณเดชน์บอกว่าเขาบรรลุก็คือเขาก็ยังขอบคุณที่คุณยังแปะให้
ขอบคุณแฟนเขาเถอะ <laughs> ครับผม
แต่ว่า
อ่ะเราให้ณเดชน์ปูปะ ให้ณเดชน์ปูปะ
ใช่ก็พอเสร็จพอจะลงก็ให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็
เออ
ย่าก็เอาไปแล้วแบบแล้วก็ไปแต่งแต่งแต่งแล้วก็เอากลับมาเท่านั้นเอง
แฟนๆบอกว่าพี่หมากเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เออ
หรอ ก็คืนกำไรสู่ประชาชน <laughs> รูปนั้นไม่มีอะไรเลยนะจริงๆก็แบบตั้งใจจะโพสให้มันเราไปเที่ยวกันเราสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันยังมีอีกไหมล่ะ
แต่ว่าหูแบเขาแบบเขินมากนะ
อ๋อเหรอเหรอ
เออ
เขินอะไรใส่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ต้องเขินแล้ว อีกนิดนึงจะถอดแล้ว
ไม่ไงเพราะโดยปกติเขาไม่ค่อยมีรูปแบบนี้
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วนานๆคนจะได้เห็นลุคแบบนี้
เราไม่ได้แคร์เครื่องอะไรเพื่อนใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้
ไม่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 
และในอัลบั้มเรามีอีกไหมพี่หมาก
โอ้โหเพียบ
เฮ้ย
ไม่ที่ไม่ลงอีกเพียบเลยครับลงไม่ได้
ถ้าแฟนๆเรียกร้องมากๆแบบพี่หมาก
อื
จัดหน่อยอะไรเงี้ยได้ไหมเสิร์ฟได้ไหมเสิร์ฟได้ไหม
ม ไม่แน่ไม่แน่อาจจะให้รอดูในอนาคตแบบเวลาคิดถึงอะไรเงี้ยคิดถึงแล้วเดี๋ยว
อ๋อแล้วก็ลง
ลงแก้
หรือว่าเป็นโพสที่อวยพรตอนแต่งงานดี
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวได้เห็น นะ
และขอย้อนกลับไปตอนถ่ายพรีเวดดิ้งให้เขาสองคนหน่อย
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงบ้างคะจากเราที่ผ่านมาแล้ว
พอรู้สึกดีใจตอนถ่ายเราก็แบบเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอแบบเหมือนแบบมันตื้นตันอ่ะ
จะร้องไห้หรอ
อันนี้จะร้องไห้จริงใช่ไหม พี่มีบอกมาแล้วพี่มาแล้ว
คือมันแบบ ทั้งเพื่อนทั้งคิมทั้งจ๋าอะไรเงี้ย ก็แบบ ไปใส่เวลให้อะไรเงี้ยมันเห็นแล้วมันก็แบบ
เพราะเราเองคือเราอยู่ในช่วงทุกช่วงเวลาของ
อยู่กับเขามา
ใช่ใช่ใช่
เพื่อน พอเห็นเขามีวันนี้แล้วแบบได้บอกอะไรกับเขาไหม
อะไรนะฮะ
ได้บอกอะไรกับเขา
ไม่ได้บอกเราไม่ค่อยพูดกันแต่ว่าเราก็นั่นแหละเราโตมาด้วยกันอะเนาะเราพอมันเห็นวันหนึ่งที่เขารู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะเห็นหน้าตอนนั้นมันแบบโหมันแบบ ก็แบบ ก็ถ่ายผมก็ snapshot ไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาก็ชมว่าเราอะถ่ายสวยมาก
ขอบคุณมากครับกล้องดีครับ ไม่หุ่นเขาเป็นนายแบบนางแบบที่เป๊ะอยู่แล้วไงนึกออกว่าถ่ายยังไงก็สวยอะไรเงี้ยมันก็ง่ายสำหรับใครก็ได้ถ่าย
ในฐานะที่เราแบบมองภาพเขาผ่านเลนส์กล้องที่แบบอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไง ความรู้สึกว่าคนถ่าย
เรารู้สึกว่า มันประสบความสำเร็จไปอีกขั้นระดับหนึ่งของชีวิตอีกแล้วอ่ะแบบเราเห็นเขาสำเร็จมาเยอะแล้วแล้วครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่เขาแบบมีความสุขมากๆ
เรียกว่าเราก็เหมือนเลี้ยงลูกโตไปพร้อมกันไหม
ลูกแล้วเหรอ <laughs> ยังครับผมก็คุยกันอยู่ว่าจะมีเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังกำหนดไม่ได้ใช่
แต่ว่าคือก็ support เพื่อน
support ครับ
บอกอะไรเขาไหมคะ
อยากบอกอะไรไหม
เอออยากบอกอะไรเขา
ไปเที่ยวกันอีกไหม <laughs> โอเค
สี่คนเลย
ไปกันทั้งแก๊งเลย
แต่ล่าสุดก็คือ
ครับ
คนแซวว่าฮันนีมูนอีกแล้วเหรอคะ
อ๋อที่ไปเกาหลีครับ
หรือว่าไปถ่ายซีรีส์
เห็นปะ เห็นภาพบางคนแบบเขาแซวฮันนีมูนที่อยู่เลย
อ๋อก็ไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละครับก็ไปทริปนี้ก็ไปหลายที่ไปแบบ สถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะมีอัพลงให้ดูใน YouTube ด้วย ครับ ก็ไปใส่ชุดไปแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยทำไง
ใช่คนบอกว่า
ไม่เคยทำ
เขาบอกเหมือนพระนาง
แบบไม่เคยเห็นพี่หมากทำแบบนี้เลย
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีละครสั้น
เฮ้ย
แอบไปถ่ายมา
หรอแล้วมีตาถัดแล้วหรอ
รอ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 
เรา
<laughs> ใช่
รอรอรอ
มีตาถัดแล้วหรอ
ในวัด ถ่ายในนั้นถ่ายเล่นกันเองละครคุณธรรม
แล้วใส่แล้วมัน
นะถ่ายกันเล่นกันเอง
อันนี้ใครเป็นคนคิดพล็อต
แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงดีไหม
เพราะมันเป็นยังไงคร่าวๆคร่าวๆ
ไม่มีอะไรก็เป็นการ ตามหาหัวใจแล้วกัน
อ๋อ
<laughs>
ทำไม
กำกับโดยคุณคิมเบอร์รี่ครับ
ทำไมถึงมีพล็อตนี้เกิดขึ้นมาในนี้คะ
ก็เห็นว่าช่วงนี้ละครคุณธรรมกำลังดังฮะเราก็เลยสักหน่อยหนึ่งละครสั้นสั้นมากๆอะนะ <laughs> เดี๋ยวรอดู
ดูปล่อยผ่านในไหนคะจะได้ดูไหมล่ะ
เราก็อาจจะได้เห็นใน IG เห็นใน YouTube ของผมนี่แหละเดี๋ยว
ช่วงนี้อยู่ในการตัดต่อหรือว่าทำใจอยู่คะ
ตัดต่ออยู่ใช่ตัดต่ออยู่ครับ <laughs> ตัดต่ออยู่
ตัดต่อ
ตัดต่ออยู่ใช่ใช่
แล้วพอชอบไหมคะ
เพราะสนุก
ละครสั้นแบบนี้
ก็สนุกดีนะ สั้นมากๆอย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวัง แต่มีให้ดู
ไม่แต่ว่าเขาชมนะไอความใส่ชุดแบบชุดฮันบกใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนพระนางเกาหลี
โอ้ยขอบคุณครับได้อยู่ใช่ไหม
ได้
เนาะน่าจะมีละครสักเรื่องไปถ่ายเกาหลีเนาะ ผู้จัดครับ
อยากใส่จริงจังใช่ไหม
เนาะน่ามีบทแบบดีๆแล้วก็ไปเล่นที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อยากเป็นพระเอกเกาหลี
นะ
แต่ถ้าเป็นพระเอกเกาหลีในชุดแบบนั้นมันจะต้องเป็นแบบโบราณหน่อย
ต้อง ย้อนยุคนิดนึงเนาะ ก็เท่ไปอีกแบบหน้าได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้ไหม ได้ป้าอยู่ป้า
ได้ ป้า
ครับ